Chapter สุดท้าย อ้าว Final Chapter แล้ววะ The House of the Dead ไอ้ห่ำเอ้ย ตอนแรกผมกะว่าจะ stream แม่ง chapter สุดท้ายแล้ว <laughs> ผมก็นึกว่าจะมีหลาย chapter ไม่ไง ยิงซ้ำ โอ้โห <laughs> นึกว่าจะมีแบบ สี่ ห้า หก chapter มันมีอยู่แค่ประมาณสี่ chapter นะฮะ น้อยจัด unlock เรียบร้อย unlock อะไร มัน unlock อะไร โอ้โห มึงอีกแล้วเหรอ อ้าว มา สายเต้นนะฮะ สายย่อ สายย่อเดี๋ยวเจอลูกปืน ลูกปืน เออ อัดเข้าไป อัดเข้าไป เออ อัดเข้าอก อัดเข้าอก ให้มันถอย ให้มันถอย เล็งเข้าอก ไอ้เหี้ยแล้วนั่นแหละ น้ำมันกระจาย น้ำมันกระจาย นี่นะ ยิงไปฮะ ยิงขา ให้เนื้อมันเปราะ กระแทก กระเทาะเนื้อมัน กระเทาะเนื้อ เอือเออหือ โดนจนได้ ยิงหัว ยิงหัว เรียบร้อย ตาย เหลือแต่โครงกระดูก ไปฮะ ลุย โอ้ยนี่อีก เยี่ยมันเอาบอสที่เราเพิ่งเจอมา มันรวมในด่านสุดท้ายเลยนี่หว่า เอาดิครับ เหมือนกลัวไอเวน ยิงแม่งทิ้งให้หมดเลย มาเลย อุ้ย โดนไปดอกหนึ่งแล้ว ชิบหายแล้ว โดนไปดอกหนึ่งแล้ว ไม่นะ จะไปไม่ได้ อือเราเพิ่งสู้กับบอสพวกนี้มา เรารู้จุดอ่อนมาแล้วนี่ จะยอมแพ้ไม่ได้ ไอ้นะ เออ หมด เหลือแต่มึงแล้ว จังหวะนี้เราไม่ต้องเอื้อ ตายอีกแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย กูตายกี่รอบแล้วเนี่ย โอเค เรารู้จุดอ่อนมันนะฮะ ร้อยมันบินเข้ามา แล้วก็ยิงจุดอ่อนมันเลย นี่ไง อย่างนี้ โอเค เข้ามา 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 เออ ไม่ต้องเลย บอต้องเลย บักคำแหละ นี่ ถอยไป ถอยไป ระยะห่างกันหน่อย เราต้องเว้นระยะห่าง อุ้ย ทำไมยิงไม่ออกว่ากระสุนมันค้าง อือหือ กระสุนค้าง โอ้ย อีกแล้ว ไอ้เหี้ย แม่ง เฮ้ย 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 ซับ โอ้ย กูตายอีกแล้ว ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย โอ้ย มือล็อกว่ะ ไปเดี๋ยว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  โอ้ย ไม่โดนอ่ะ ทำไมไม่โดนวะ เดี๋ยว หรือว่าต้องยิงอก ยิงอก อ๋อ ต้องยิงอกนะฮะ ผมยิงตรงแขนมันไปหน่อย โอเค นี่อย่างงี้ โอเค โอเค เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว แม่ง ตายสองรอบเลยกู โอเค โอ้ ล่วงไปซะ โอ้โห คือเกมนี้เล่นเยอะๆแม่งก็ปวดข้อมือเหมือนกัน ไม่ต้องชักว่าวก็ปวดข้อมือได้อะ โอ้ยอะไรหนาวอะแม่งยิงซ้ำแม่งเลย โอ้โหโอ้โหมาอย่างเยอะและและดูมันมาอือหือ เอ้ยไม่ต้องลุกเลยนี่ ยิงไปฮะ อะไรอีกอะไรอีกมึงอีกแล้วเหรออะไอตัวไอตัวน่ารำคาญโอ้ยกูตายอีกแล้ว กะว่าจะเล่นแบบไม่ตายซะหน่อยเฮ้ยอย่าครับไม่ต้องเลยเอาละรอบนี้กูจะไม่ตายรอบนี้สาบานกับตัวเองว่าจะไม่ตายนี่ไง อ่ะ ตั้งใจตั้งใจ ตายมาเยอะแล้ว <laughs> ตายมาเยอะแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย โดดได้ไงวะไอ้เหี้ยนี่แม่ง เออ หงุดหงิดแล้วนะ หงุดหงิดแล้วนะ อ้าวถึงแล้วเหรอ เฮ้ยนั่นอะไรวะ
There's no way out, Kyrian.
ไม่มีทางออกแล้วคีเลียน
I must admit, I really respect your consistency.
ฉันต้อง ยอมรับเลย ว่าแกมันดื้อ ด้านจริงๆ
But you will never,
แต่มันจบแล้วล่ะ
ever defeat me.
แกหยุดฉันไม่ได้หรอก
Say hello to my masterpiece!
ทักทายผลงานชิ้นโบแดงของฉันหน่อยเป็นไงล่ะ ผลงานชิ้นโบแรงเอ้ยทุยชิ้นโบแดง
Who are you?
ตัวอะไรวะเนี่ย แกเป็นใคร
Nobody gives
ไม่มีใครมาออกคำสั่งกับข้าได้
instructions. I shall destroy
ฉันจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง เอื้ออ้าว อะไรเนี่ย
What happened?
มันเกิดอะไรขึ้น
Why don't you
ทำไมแก
follow my instructions?
ถึงไม่ทำตามคำสั่งของข้าเอื้อ เรียบร้อยฮะตาย อะไรเนี่ยมึงสร้างผลงานมาเพื่อมาฆ่าตัวเองเนี่ยนะ โอ้โหบอสไฟนะเมจิเชียน สายเวทแน่ๆ สายเวทแน่ๆ จุดอ่อนของมัน คือตรงที่เป็นสีชมพูโอเคเนื้อนะฮะแสดงว่าสีขาวคือน่าจะเป็นแบบ น่าจะเป็นเกราะนะฮะเกราะของมัน อันกูยิงเข่าแม่งเลยอะ โหไวด้วยนะ ไวด้วยนะเอ้ยโอ้ยโดนเปล่านะ ยิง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 อ๋อถ้ายิงโดนเนื้อมันจะลูกไฟจะโดนทำลายไปด้วยเหรอเนี่ย เยี่ยมเลยฮะ ยิงไปเออยิงไข่เฮ้ยจิบหายเอื้อ โดนอีกเหรอเนี่ยเอ้ยเฮ้ยจะตายไม่ได้ไอ้เหี้ยเหลือแค่ชีวิตเดียว no no ยิงลูกไฟก่อนเออโอเค ตั้งสติใจเย็นใจเย็นตั้งสติก่อน วางถุงกาวก่อนแป๊บนึงเออโอเค ค่อยๆค่อยๆมันมันจะปล่อยลูกไฟมาอย่างนี้เปล่าวะ มึงมี skill แค่นี้ใช่ไหม มี skill โอ้โหแล้วคือ ลูกไฟมันเข้ากับฉากมาก กลมกลืนชิบหาย มาเด้ ยิงเขาฮะยิงก็โอ้โหเฮีย พ่อมึงตาย อ้า ไอ้เอ้ยเฮ้ยอะไรก่อนดีวะเนี่ยเฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้เออโอ้โหยังหมด ยังทันอยู่ เดี๋ยว โอ้โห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 เดี๋ยวเดี๋ยวครับพี่เออโดนอยู่โดนอยู่ จะครึ่งหลอดแล้วจะครึ่งหลอดแล้ว ตั้งสติฮะใจเย็น ใจเย็นเออ ยิงใส่เอ้ยเอาละเอาชะงักเหรอชะงักอ้าวแถมฟรีเมื่อกี้ของฟรีของฟรีของฟรีเฮ้ยจิ๊บหายเอือ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายของจริงแล้วสุดท้ายของจริงแล้วจะไม่มีต่อจากนี้แล้วนะคุณผู้ชมครับไม่มีต่อจากนี้แล้ว มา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  เอ้ยอะไรถอยไปเลยนะถอยไปเลยนะ ไหนเฮ้ยเข้ามาเอ้ยอย่าครับสกัดได้อยู่สกัดได้อยู่ส้มหยุดเลยส้มหยุดไอ้เหี้ยเอ้ยมันไม่หยุดตามคำสั่ง โห เออ เอาดิ มาโหอย่างไวเลยอย่างโอ้ยโอ้โหอีกแล้ว แม่งเอ้ย อะไรนักหนาวะ อะ มึงไม่จบใช่ไหมอือหือ โอ้โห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  โอ้โหไอ้เหี้ย มึงมาขนาดนี้ อ่ะโอเคหมดทันอยู่ ยิงใส่ มันยิงตัวอื่นได้ป่าวะ ไม่ได้ ต้องได้แค่ขาเอ้ยขานี้ก็ท้อแล้วเหมือนกันนี่หว่า โอเคเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน ยิงไปเรื่อยๆเรื่อยๆยิงน่องขามันโหน่องมึงเปื่อยแล้วมั้งเนี่ย น่องมึงเปื่อยแล้วมั้งเนี่ยโอ้ยอีกแล้ว อ่า ผมไม่จบไอ้เหี้ยตากูลายแล้วนะตากูลายแล้วนะ มึนหัวแล้วนะ ยิงลูกไฟฮะระหว่างนี้ลูกไฟลูกไฟ เออยิงให้หมดเรียบร้อย เอ้ยมึงจะมึงจะว้าไปไหนมึงจะว้าไปไหนอืม เฮ้ยอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเผลอไม่ได้เลย เฮ้ยอีกสองชีวิตอีกสองชีวิต no no จะพลาดไม่ได้จะพลาดไม่ได้ เออ เอ้าอย่าครับไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้านี่เลยสามสามสามอย่าตายอย่าตาย ตายแล้วสุดท้ายแล้ว ตายไม่ได้แล้วนะ โอเค ยิงลูกไฟลูกไฟลูกไฟโอ้โห แม่งมาเพียบเลยอืม เออ เอาดิเอาดิมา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  อือ หืออือหืออือหืออือหือจะตายแล้วนะนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้น โอ้ย เอา โอ้ยกูเอาเข้าไปอุ้ยมือเกร็งมือเกร็งคุณผู้ชมครับตะคริวกินแล้วตะคริวกินกินมือกูได้แหละอือข้อมือ แทบไม่ต้องแบบ ไม่ต้องช่วยตัวเองแม่งก็ปวดข้อมือได้นะฮะเกมนี้เออเรียบร้อย เย้ โอ้กว่าจะตายได้ แกจะไม่มีวันได้เห็น ทุกสิ่งอีกต่อไป อือระเบิดตูมฮะ เป็นโกโก้ครันช์ เฮ้ยเรียบร้อย
Everything is over.
ทุกอย่างมันจบแล้ว
I have nothing more to lose.
ฉันจะไม่ยอมให้เสียใครไปอีก
However, I must go on.
ไม่ว่ายังไงก็ตาม ไปแล้วนะฮะ มาคนเดียวหล่อคนเดียว
Goodbye, Kyrian.
ลาก่อนนะคีเลียน
Farewell, Sophie.
และเธอด้วยโซเฟีย แฟนเรานะฮะเป็นนักข่าว เย้ จบไปแล้วนะครับผมกับ จบแล้วจริงเหรอ ฮะจบจบแล้วเหรอ เดี๋ยวดูดิเราช่วยได้กี่คนวะเมื่อกี้ตายไปประมาณ สี่ห้า คนได้ โอ้สกอร์ สามหมื่นหกพัน นะครับผมสกอร์นี้น่าจะเป็นเหรียญที่เราเก็บมาในระหว่างทางนะฮะโอเคอันนี้คงจะจบจริงๆแล้วนะฮะซึ่งไอ้ House of the Dead เนี่ยมันมีน่าจะประมาณสามภาคมั้งอันนี้น่าจะเป็นรีเมคภาคแรกนะฮะไม่แน่ใจว่าภาคสองภาคสามจะมีตามมาหรือเปล่านะถ้าเกิดว่าเกมขายดีก็คงจะมีตามมานะฮะเป็นภาครีเมคสองกับสามนะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมโอ้โหเกมจบแล้วนะฮะสองร้อยบาทไอ้เหี้ยโคตรโคตรสั้นนะฮะโอเคแต่ก็ สมกับราคาดีก็สองร้อยนะฮะมันก็มีประมาณนี้แหละจบแล้วนะครับผมโอเคอันนี้คงจะจบจริงๆแล้ว ไม่มี cutscene เลยเหรอมีปะ end credit อะไรเงี้ย เหมือนจะไม่มี <laughs> ไม่มีนะฮะผมโอเคก็สำหรับเกม House of the Dead ก็จบใน part ที่สองนะครับผมเป็นโปรเจกต์ที่โคตรสั้นสั้นมากๆโอ้โหเกินคาดว่ะผมนึกว่าจะมีหลาย part อะไรอย่างนี้แม่งมีแค่สี่ part นะครับผม chapter สุดท้ายเลยตอนแรกผมก็กะว่าจะมา stream เกมนี้นะเพราะคิดว่าเกมนี้เนื้อหามันจะยาวไงเพราะผมก็ไม่ได้แตะเกมนี้มานานมากนะตั้งแต่เด็กแล้วอะเออก็ไม่รู้ไงว่ามันจะมีแบบแค่นี้นะฮะหากคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทางช่องเรานะครับผมแล้วเจอกันในโปรเจกต์หน้าสำหรับโปรเจกต์นี้ก็ Here we go ลาตรีสวัสดิ์ครับ See you again next time goodbye เฮ้ย อะไรอะ อ้าวมี end credit ว่ะ อ้าว โซฟีนี่ว่ะ โซฟีเป็นซอมบี้ โอ้ไม่นะ ทำไมโซฟีเป็นซอมบี้ล่ะ